ประมาณ70 องศาได้เนาะ
สวัสดีครับ Anna
สวัสดีเจ้า
กำลังเล่นน้ำอะไรอยู่ครับ
สังเกตเลยค่ะ เดือดปุดๆเลย เดี๋ยวจุ่มนิ้วให้ดูนะคะ ประมาณ80 องศา
ครับ
ค่ะ ต้มไข่ได้สุกอะค่ะประมาณสัก10 นาที
ตรงนี้ก็เหมือนกันนะ
ใช่แล้วมีกลิ่นกำมะถันน้อยๆนะคะ
ตรงนี้ก็น่าจะเป็นบ่อ นี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือน้ำที่ไหลมาจากโป่งน้ำพุร้อน
นี่ มัลลิกา
มาริกา
เจ้าแม่มัลลิกาของเราสวยงามมาก
ครับ
เริ่มเห็นการพัฒนาเป็นไปในแนวทางที่ดีขึ้นนะคะ
อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
แม่อายจ้า
เราผ่านแถวนี้กันหลายครั้งนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
ช่วงแต่ก่อนนี้เนี่ยบริเวณนี้เนี่ยจะเป็น ปลักที่ควายไว้แช่ออนเซ็นนะครับ ตอนนี้เราเริ่มเห็น
ขาควาย
การพัฒนา ไม่มีหญ้ารกแล้วครับ แล้วก็เริ่มมีการทำเป็นชั้น น้ำตก คุณ Anna อยากพาไป
น้ำจะร้อนไปนิดนึง
ดูต้นทางหน่อยไหมฮะว่ามาจากไหน
มาดูเลยค่ะตามมาค่ะ
คิดว่าอีกไม่นานน่าจะพัฒนา ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนที่เรามาแต่ก่อนนี้ตรงนี้ก็เป็นหญ้ารกนะครับ แต่ตอนนี้ก็ดูเหมือนมีการปรับพื้นที่ให้ดูราบเรียบขึ้น
เห็นควันลอยมาไกล
ครับ ไกลไหมครับ Anna
100 เมตรค่ะ
ครับ อ๋อเห็น ไอฉุยแล้วครับ อ๋อ อันนี้คือ บ่อน้ำร้อนมะลิกานะครับ อันนี้คือบ่อเดิมๆเลยนะยังไม่ได้พัฒนาฮะ ครับ น้ำตรงนี้ เป็น น้ำธรรมชาติ แล้วก็ไหลไปตรงที่เมื่อกี้เราเพิ่ง ผ่านมานะฮะจะสังเกตดูว่า มีไอขึ้นฉุยเลยครับ เคยถามเจ้าหน้าที่ที่นี่เขาบอกว่าอุณหภูมิน้ำร้อนประมาณ70กว่าองศานะฮะบ่อนี้อาบไม่ได้นะครับต้องไปรอให้ลดอุณหภูมิก่อน ครับ ครับ ตรงนี้ Anna เคยมาตักน้ำกลับไปอาบที่บ้านใช่ไหมฮะ
<laughs> ไม่ได้ตักไปอาบ แต่มาดูชาวบ้านตักอาบค่ะ
ครับ เรามาครั้งที่แล้วยังไม่มีก้อนหินแบบนี้นะฮะก็แสดงว่ามีการ
เขาเรียงน้ำ
เรียงเพื่อให้คนสามารถมาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจได้นะฮะ แสดงว่ากำลังจะพัฒนาแล้วครับ
ระวังนะคะ ระวังค่ะ
ครับ
สวยค่ะ
ครับ Anna พาเที่ยวนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ฉุยเลย
โอ้ยตรงนั้นเขาก็ทำเป็น ศาลานะคะ